ไปแลกกันที่ทางด้านของชมรมสายใจไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างครับจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับครบห้าสิบปีรำลึกถึงการครบรอบห้าสิบปีมูลนิธิสายใจไทยครับ โดยเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาที่ศาลาการประเรียนวัดเกษตรารามตำบลถากระดานอำเภอเคียนนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีชมรมสายใจไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำโดยร้อยโทประเทืองเกือดวงประธานชมรมได้จัดพิธีราชสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระชนมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเจริญพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาและรำลึกถึงการครบรอบห้าสิบปีของการก่อตั้งมูลนิธินะครับโดยมีนายเตทัศ นุกูลเตชะสิรินะครับปลัดอำเภอเกียรตินิคมเป็นประธานในพิธีครับ
การเริ่มพิธีการด้วยการวางพานภูมิถวายราชสักการะจากหน่วยงานราชการเอกชนและก็กลุ่มพลังสตรีก่อนที่ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงและก็ทำพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจริญพระพุทธมนต์ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและรวมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลต่อองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะมูลนิธิสายใจไทยได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญในการดูแลและการช่วยเหลือทหารตำรวจและอาสาสมัครที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่โดยจัดสวัสดิการต่างๆค่ะเช่นว่าเงินบำรุงขวัญเบี้ยเลี้ยงตลอดชีพสำหรับผู้พิการการดูแลด้านสุขภาพการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายการสนับสนุนทุนการศึกษารวมไปถึงการฝึกอาชีพนะคะเพื่อจะสร้างอาชีพและก็ชีวิตใหม่ให้กับสมาชิกและครอบครัวค่ะ
ครับด้วยพลังแห่งน้ำใจจากประชาชนไทยนะครับมูลนิธิสายใจไทยก็ยังคงดำเนินงานด้วยความมั่นคงครับและก็เชิญชวนประชาชนนะครับร่วมสืบสานปณิธานนะครับนะผ่านการบริจาคสมทบทุนเพื่อส่งต่อความห่วงใยและกำลังใจแก่ผู้เสียสละผู้สนใจก็สามารถบริจาคผ่านได้บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยภายใต้ชื่อบัญชีว่ามูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยทุกยศนำใจคือพลังล่อเลี้ยงชีวิตไม่แก่ผู้กล้าอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ